อุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีสาธุสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ วันสงกรานต์เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตที่พลิกฟื้นกับร้ายกลายดีการดำเนินชีวิตได้รับแสงสว่าง ก็คือวันปีใหม่ของประเทศไทย เป็นปีแห่งความสุขจะได้พบปะครอบครัว เป็นวันรวมญาติพี่น้องนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ในบ้านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่และทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้นวันสงกรานต์เนี่ยเป็นปีใหม่ของประเทศไทยการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยเนี่ยต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่เช่นปีชวดเป็นปีฉลูคือปีนักษัตรใหม่ไม่ใช่พุทธศักราชคือพศใหม่การเปลี่ยนปีใหม่คือนักษัตรใหม่กับพศใหม่พุทธศักราชใหม่เนี่ยนี้จะไม่เหมือนกันเพราะจะค่อมอยู่กันถึงสามเดือนเศษคือการเปลี่ยนปีพศพุทธศักราชใหม่ถือเอาวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันขึ้นปีพุทธศักราชใหม่ของทุกปีซึ่งในทางราชการของประเทศไทยเนี่ยได้จัดเปลี่ยนแปลงเมื่อพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่เป็นต้นมาเพื่อให้เหมาะสมแก่สมัยสากลนิยมการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่นั้นจะยึดถือตามแบบโบราณซึ่งปฏิบัติกันมานานแล้วให้ถือวันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทย จากปีโชติเป็นปีฉลู เพราะยึดถือจากดวงดาวบนท้องฟ้า ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษเมื่อไหร่ วันนั้นโดยตำแหน่งดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุด ดังคำพยากรณ์ที่ว่าอุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชาขวาพงพันประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีก็จะถือว่าดูจากดวงดาวบนท้องฟ้าถ้าเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษปีนั้นวันไหนวันนั้นถือว่าเป็นปีนักษัตรใหม่เป็นวันมหาสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลูวันพุธที่ สิบสี่ เมษายนพุทธศักราช พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพุธขึ้นสี่ค่ำเดือนหกปีฉลูเป็นอธิกามาสปกติวาสปกติสุรทินเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์ชื่อรากสดสเทวีทรงเผารัตทัดดอกบัวหลวงแก้วโมลาเป็นอาภรณ์พัดสหารโลหิตพาดขวาทรงตีศูนย์พาดซ้ายทรงธนูศิลป์เสด็จสายญาติหลับเนตรนอนหลับตามมาบนหลังสุกรเถลิงศกเป็นจุลศักราช หนึ่งสามแปดสาม วันที่ สิบหก เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกากับ สามสิบเจ็ดนาที สิบสอง วินาทีคำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายอันไปค้าขายในต่างประเทศต่างๆจะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทองและจะมีความสุขเป็นอันมากคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นท้าวพญาจะได้เครื่องบรรณาการแต่ต่างเมืองและจะแพ้ลูกอ่อนหนักคำพยากรณ์วันเนาปีนั้นลูกไม้จะแพงลาดตระกูลทั้งหลายจะร้อนใจคำพยากรณ์เกี่ยวกับน้ำนักขราชให้น้ำห้าตัวฝนต้นปีกลางปีปลายปีเสมอกันแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ชื่อปาปะข้าวกล้าในภูนาจะได้ผลหนึ่งส่วนจะเสียสิบส่วนคนทั้งหลายจะได้ทุกข์ลำบากได้ยากเพราะกันดารอาหารบ้างจะชิบหายเป็นอันมากก็ถึงบอกให้เตรียมพร้อมรับมือทั้งสิบสองราศีเป็นปีที่สองก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเคยดูฟูลเฮาส์ไหมสู้ๆ 힘내세요 포기하지 마세요 감사합니다 ในการส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเคหสถานอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขเสริมและเรียกทรัพย์สินเงินทองนะครับในช่วงวันสงกรานต์เนี่ยให้ทำในวันพุธนะที่สิบสี่นะครับช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีหรือทำในวันพระพฤหัสบดีก็ได้นะครับที่สิบห้าก็คือให้ทำช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับช่วงสองเวลานี้นะให้คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะทำพิธีส่งน้ำพระพุทธพระพุทธรูปในวันไหนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะถือว่าเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีนะครับและปลอดภัยนะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับเป็นช่วงเวลาจากฟ้าก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ที่จะทำพิธีการส่งน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็ให้ท่าน เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับจุดธูปสามดอกนะแล้วก็ว่านะโมสามจบนะครับแล้วก็ให้สวดบทสวดมนต์นี้ก่อนนะครับเพื่อขออนุญาตขมามิพันเตขมามิพันเตขมามิพันเตสามจบนะครับแล้วคุณก็ขออนุญาตและขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะข้าพระพุทธเจ้าขอแต่องค์พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพระพุทธเจ้าทำการสรงน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องด้วยวันสงกรานต์ขอได้โปรดเมตตาประทานพร แปดหมื่นสี่พัน ประการให้กับข้าพระพุทธเจ้าขอให้ครอบครัวของข้าพระพุทธเจ้าอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระเจริญด้วยปัญญาดีปลอดภัยพิบัติทั้งปวงเจริญด้วยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากมายมีความสุขสวัสดีอันเป็นสิริมงคลด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าขอพระบารมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วก็สาธุนะครับพอเสร็จแล้วนะก็ให้ไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะหรือจะไปทำบุญเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาด้วยนะครับดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องควรเร่งสร้างบุญสร้างกุศลถึงจะดีนะครับก็จะมีผลต่อในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับส่งผลถึงดวงดาวที่โยกย้ายราศีในครั้งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่ประมาณต้นต้นเดือนเมษายนเลยนะจะมีดาวพระเคราะห์อยู่สองดวงนะครับซึ่งจะมีปัญหานะครับก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์เพราะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะดับนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในเรื่องของดาวดับเนี่ยหมายถึงดาวพระเคราะห์ใดก็แล้วแต่นะที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ตั้งแต่ห้าองศานะครับเพราะฉะนั้นดาวเริ่มไม่มีแสงแล้วนะครับเออแต่ถ้าดาวพระเคราะห์ใดซึ่งห่างจากพระอาทิตย์ไปห้าองศาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันเนี้ยถือว่าดาวเริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้าดาวใดถ้าเข้าใกล้เข้าใกล้พระอาทิตย์เนี่ยดับหมดนะครับถ้าดับสนิทแล้วเนี่ยนะในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะดับก่อนดาวพระดาวพระศุกร์เนี่ยจะดับสนิทเลยนะครับก็คือในวันที่ห้าเมษายนหกสี่และดับไปจะถึงวันไหนนะนะครับดับไปถึงวันที่สิบสองเมษายนหกสี่ นะในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยก็ยังถือว่าเฉยๆยังอืดๆอยู่นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์อาทิตย์เนี่ยยังใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องขององศา นะครับแต่ถ้าจะเต็มที่ดาวศุกร์มีกำลังที่ดีในดวงชะตาก็คือยี่สิบสองเมษายนเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและดาวพุธเนี่ยดาวพุธก็จะดับสนิทในวันที่เจ็ดเมษายนหกสี่นะครับดับไปถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนหกสี่นะซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธย้ายราศีด้วยเช่นกันดาวก็เริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระศุกร์ดับหมายถึงความรักการเงินจะมีปัญหา นะครับให้ระวังนิดนึงด้วยนะส่วนดาวพุธดับหมายถึงความคิดนะครับปฏิภาณไหวพริบมักมีอุปสรรคติดขัดในช่วงนี้หรือการสื่อสารจะมีปัญหาก็ได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะมาพูดถึงดาวดวงแรกเลยนะครับซึ่งจะโคจรย้ายราศีเนี่ยในเดือนเมษายนนะครับก็คือดาวพระพุธจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีของชาวลัคนาราศีกันนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะแล้วก็เป็นดาวเจริญภพกัมมะเนี่ยโคจรย้ายราศีเข้าสู่ในภพมรณะในราศีเมษอยู่ในเรือนของอังคารนะครับในช่วงนี้ก็ต้องระวังระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้นิดนึงนะครับช่วงนี้เนี่ยตนุมรณะนะครับสุขภาพร่างกายมักจะไม่ค่อยสู้ปกตินะจิตใจอ่อนแอไม่ค่อยที่ได้รับความสุขนะครับชอบทำอะไรตามความชอบใจของตัวเองนะโดยไม่คำนึงถึงศีลธรรมและสิ่งแวดล้อมการดำเนินธุรกิจการงานต่างๆจะเต็มไปด้วยความลำบากและอุปสรรค นะในดวงคุณเนี่ยในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางไกล นะครับตนุไปอยู่ภพมรณะเดินทางนู่นนี่นั่นนะรวมถึงในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับถ้างานคุณเนี่ยจะต้องเดินทางไปติดต่อต่างถิ่นต่างแดนอันเนี้ยก็ถือว่าโอเคในดวงชะตาของคุณนะแต่การงานในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยที่จะนิ่งนักนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังอดทนให้มากนะทำอะไรโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุดนะครับอย่าไปหวังอะไรมากมายก่ายกองในช่วงนี้นะครับบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหน้าที่การงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเลยนะมันจะดีในดวงชะตาของคุณนะครับดาวต่อมาตามมาติดๆเลยก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวศุกร์เนี่ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในตำแหน่งเป็นปราเป็นอุจจาภิมุขในวันที่สิบสองเมษายนหกสี่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีดาวพระศุกร์นี้ก็เข้ามาอยู่มรณะแหม นะในดวงชะตานะครับคือในช่วงนี้นะความเป็นไปในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยสู้จะปกติสุขนักนะครับทำสิ่งใดมักจะพลาดหวัง โชคลาภไม่ค่อยที่จะช่วยนะพอมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาต้องทำงานด้วยความลำบากเพื่อหาทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะครับโดยไม่คิดว่าจะถูกหรือผิดอะไรก็แล้วแต่ขอเพียงแต่ว่าให้มีรายได้เข้ามานะก็พอแล้วนะครับในช่วงนี้การเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายในต่างถิ่นต่างแดนนะครับในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือต่างๆก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับในด้านความรักเนี่ยดาวศุกร์เสียเป็นมรณะเนี่ยนะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมายก่ายกองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับตัวเองทำในเรื่องงานเงิน <laughs> ดีที่สุดนะต่อมาเลยนะครับมาถึงดวงดาวที่สำคัญเลยนะครับเนื่องโดยเทศกาลปีใหม่อะนะดาวพระอาทิตย์นะครับจะโคจรย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งเป็นมหาอุดในวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสี่ เวลาตีสามสี่สิบนาที อาทิตย์ก็เข้าสู่ภพมรณะนะครับโดยตำแหน่งก็เป็นมหาอุดอาทิตย์เป็นวินาศนะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยจะประกอบการงานนะครับอาชีพเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงดีนะแต่มักที่จะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะครับเลยทำให้หาความสุขไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ในในครอบครัวนะครับจะต้องหาเงินหาทองรายได้เข้ามาประมาณนี้นะอาจจะมีเรื่องยุ่งๆในเรื่องของการเงินอยู่ตลอดในช่วงนี้นะครับแต่ในเรื่องของความเสียหายต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะเพราะปัญหาต่างๆเนี่ยไม่ได้สามารถสร้างความเสียหายใดๆให้กับชาวลัคนาราศีกันได้นะครับเพราะว่าความเสียหายนั้นเนี่ยมันก็มรณะหายไป ในตัวนะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยทำจิตใจให้สงบมีสมาธิสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมนะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะครับกับร้ายกลายดีให้กับชาวลัคนาราศีกันด้วยเช่นกันนะครับในช่วงระยะเวลานี้อย่างที่บอกเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดีตอนนี้จรอยู่ที่ภพอาลีคุณจะต้องดีด้วยตัวของคุณเองนะครับจะประสบผลความสำเร็จจะไปหวังพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้นะนะครับเพราะฉะนั้นดีด้วยตัวของคุณเองน้ำพักน้ำแรงความสามารถสติปัญญาความรู้ของเจ้าชะตานะครับและให้ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนนิดนึงถึงจะดีดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอังคารนะดาวอังคารเนี่ยจะย้ายราศีเนี่ยในวันที่สิบสี่เมษายนหกสี่เวลา หกโมงสามสิบห้านาทีนะครับ อังคารนี้ก็เข้ามาสู่ภพกัมมะในราศีเมถุนอยู่ในเรือนของดาวพุธนะเพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยนะก็เป็นเกษตรแลกเรือนกันอังคารกับพุธในช่วงนี้นะครับแสดงว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ยคุณมีโอกาสได้ติดต่อหรือทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะเออคุณมีดีลอะไรไว้อยู่ไหม ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะครับนะบางคนก็ติดต่อมาดูมาดูดวงว่าจะไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศเนี่ยจะไปได้ไหมเออบางคนก็อาจจะไปทำหลากหลายอาชีพนะครับบางคนก็อาจจะไปทำอาชีพเป็นสปาไปนวดนะเออเมื่อยมากนักนะไอ้นวดนะ <laughs> ไปนวดไปนวดเออในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในช่วงนี้ถือว่าคุณจะเป็นบุคคลที่ชอบใช้ชีวิตแบบแปลกๆนะครับในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานฐานะต่างๆในช่วงนี้ก็อาจจะมีความลำบากอยู่บ้างนะครับแต่คุณจะต้องอาศัยเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงในการวางแผนก่อนถึงจะดีนะครับระวังในเรื่องของอุบัติเหตุภัยต่างๆด้วยนะครับในช่วงนี้อังคารอยู่กัมมาเนี่ยชาวราศีกันถ้าคุณจะไปสมัครอาชีพเชฟกระทะเหล็กสำเร็จผ่านแน่นอนนะครับชาวลัคนาราศีกันถือว่าคุณจะเป็นราศีที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในบรรดาสิบสองราศีเลยนะครับถือว่าเก่งในดวงชะตาของคุณนะเออมีโอกาสติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนไกลนะครับแล้วก็สังคมเพื่อนฝูงช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานให้กับเจ้าชะตาเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระพุธนะดาวพุธเนี่ยจะเดินมนนะครับในวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนหกสี่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีดาวพุธนี้เดินมนก็เข้าสู่ในภพสู่พระนะตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้สิ้นเดือนนะครับ ชาวราศีกันเนี่ยถือว่าคุณจะได้รับเกียรตินะติยศในแวดวงของการงานสังคม นะครับ รูปร่างของคุณเนี่ยก็จะมีเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจของคนทั่วไปนะครับ จะเลื่อมใสในศาสนานะ จะเป็นบุคคลซึ่งมีโชคลาภ โชคลาภจะคอยช่วยเหลืออย่างเสมอ ในช่วงนี้ถือว่าดีนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะตนุสุภะสุภะหมายถึงชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จ ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นในในช่วงนี้ถือว่าคุณก็จะมีความสุขที่ดีในครอบครัวด้วยเช่นกันนะ แล้วก็ในเรื่องของงานหรือสิ่งที่เจ้าชะตาทำอยู่นั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นงานที่มีเครดิตความน่าเชื่อถือเชื่อถือที่ดีในหมู่สังคมนะเออของชาวลัคนาราศีกันนะครับ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะ หรือดวงชะตาบางคนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน แต่ให้ระวังนิดนึงเพราะเจอดาวราหูอยู่ภพสุภะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาในการเดินทางนะหรือเงื่อนไขต่างๆ ก็ต้องดูนิดนึงนะที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ อาจจะมีปัญหาประเภทพวกนี้นะ มาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อเลยนะครับ ในเดือนนี้พระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ เวลา เก้าโมงสามสิบสอง นาทีนะครับ จันทร์ดับอยู่ที่ราศีมีน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักคู่สัญญาคู่มิตรต่างๆ จะมีปัญหาอุปสรรค ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ และพระจันทร์จะเพ็ญนะพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกสี่ เวลา สิบโมงห้าสิบสาม นาทีนะครับเพ็ญอยู่ที่ภพการเงิน เพราะฉะนั้นดีมากเรื่องเงินเรื่องทองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนของชาวลัคนาราศีกันนะครับโอเคอันนี้ครบแล้วของชาวลัคนาราศีกันนะ เพราะฉะนั้นเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่วันสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนโชคดีมีความสุข คิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการ ในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภเงินทองนะครับ สาธุพุทธสังมินะชาลิติพระศิวลีเถระพระอรหัง สัพพะราพังประสิทธิเต ให้กับชาวลัคนาราศีกันทุกคน โชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวัง เงินทองไหลมาเทมาตลอดปีและตลอดไป ณ บัดนี้เลยนะครับ สาธุ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ครับ